สวัสดีครับวันนี้จารย์แซ่บครับอยู่ที่วัด ยี่กอฮง
ที่มาเลเซีย
นะฮะอยู่ที่มาเลเซียนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยว
Persatuan
วันเขามีงาน
Pengurusan
คือมีงานที่งานประจำปีงานวัดประจำปีคือคล้ายๆศาลเจ้าบ้านเราครับแต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่าวัดเนาะ
ความยิ่งใหญ่
อ่า
Temple
เออแต่ว่าเขาบอกเขาเขาเป็นเป็น temple
ใช่เขาเรียกตัวเองว่า Temple
นะครับแต่ว่า แต่ว่าคนมาเยอะมากครับปกติเราจะมาแต่กลางวันเอ้ยกลางคืนครับคนจะมองไม่ค่อยเห็นวันนี้มีโอกาสมากลางวันครับก็เลยขออนุญาตนะครับ จะพาเข้าไปชมในศาลเจ้าในวัดนะในวัดที่ที่ที่มาเลเซียนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะครับอยู่ที่มาเลเซียครับ นะครับไปเลยครับ นะเพราะปกติเราจะมาแต่กลางวันฮะเดี๋ยวพาเข้าไป เอ้ยพูดผิดปกติมาแต่กลางคืนครับเดี๋ยวเราพามาในช่วงกลางวัน นะครับ เขาก็จะเตรียมงานกันอย่างนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาวันนี้เนี่ยตอนนี้จะพาไปดู ตามจุดต่างๆนะครับตามจุดต่างๆอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับ ก็ให้ผู้คนมากราบไหว้อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรพระพิฆเนศไหม เออ อ่านะครับ แล้วก็นี่ครับยี่กอฮงนะครับ นะครับก็จะเตรียมไว้เป็นงานวัดประจำปีครับ ที่ผมเห็นใน plan ก็จะเป็นสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดแล้วก็กระโดดไปวันที่ยี่สิบสามเลย นะครับก็จะเป็นยี่กอฮงนะครับนี่นะครับ นะก็อยู่บนเรือนะครับอยู่บนเรือ นะเอ๊ะผมวายดีกว่ามั้ง วายกล้องเลยอ่ะโอเคครับสวยงาม นะครับ ครับตอนนี้ก็ทำทำจัดเตรียมไว้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบริเวณข้างนอกก่อนนะครับข้างนอกก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างใน นะก็จะมีศาลเจ้าหลายจุดครับขออนุญาตครับมีหลายจุดเลย ตรงนี้ก็มีนะครับ นะฮะ ตอนกลางคืนก็จะมีกิจกรรมเยอะครับ นะผมก็ยังลงไม่หมดเลยเพราะมันเยอะมากแล้วก็พอดีอินเทอร์เน็ตจะให้ดีก็คือต้องไปที่โรงแรมนะครับขออนุญาตนะครับ นะนี่ก็จะเป็น ที่เขาตั้งเป็นศาลเจ้าไว้นะครับ นะฮะ จะมีหลายจุดครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูไปเรื่อยๆนะครับ มีฝั่งนี้ด้วย จะต้องถอดรองเท้านะครับ ก็มีจุดให้ไหว้ให้สักการะหลายจุดนะครับ เราอยู่ที่มาเลเซียครับ นะครับตรงนี้ก็จะมี ซุ้มอยู่ด้านหน้านะครับ เหมือนเหมือนวัดบ้านเราครับแต่ว่าขนาดแต่ว่ามองจะคล้ายๆศาลเจ้านะครับ อันนี้เป็นนี่ก็เป็นศาล ที่เก็บนะครับยี่กอฮงนะครับแล้วก็มี มีมีมีที่หลายจุดนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูเรื่อยๆครับ เราอยู่ที่มาเลเซียกันอยู่นะครับ อยู่ที่มาเลเซีย ตอนกลางคืนกิจกรรมจะเยอะมากนะครับเยอะเยอะเลยแหละ อ่า อ่าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาล ที่ผมมาตอนนั้นก็บอกว่าเป็น เป็น พระพิฆเนศนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน คือแต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือศาลอะไรเอ่ย อ่า ก็เป็นศาลเจ้าครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศครับก็จะมาไหว้ข้างบนนั่นแหละครับ อ่า ตรงนี้วัดนี้ก็คือติดภูเขาเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปกลับไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ เทปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับนี่เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เทปอาจจะยาวนิดนึงครับรันยาวๆไปเลยครับ อันนี้คือภูเขานะครับที่ติดเนี่ย นี่กำแพงนี่คือติดภูเขานะ นี่คืออะไรพระศิวลีเหรอใช่ไหมฮะ อืม ว่าตอนกลางคืนนะคนจะเยอะมากครับคนเยอะมาก วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ทีมงานที่มาจากไทยครับทีม งานทายาทยี่กอฮงครับนำโดยคุณปู่ก็ จะเป็นมามาวันนี้ มาทำพิธีกรรมเมื่อวานก็มีทำพิธีกรรมนะ นะ เดี๋ยวขออนุญาตพาขึ้นไปข้างบนต่อนะ อ่า ก็จะมีทีมงานนะครับนี่มาจากเมืองไทยครับนี่ก็คุณปู่ครับคุณปู่
ติดมาเรียบร้อยไม่ต้องทำ
<laughs> นี่ก็คุณปู่ครับอ่าเป็นคุณปู่ศักดิ์ชัยครับเป็นทายาทรุ่นที่สี่ นะครับ ของ
Everybody welcome
ของยี่กอฮงเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ
ขณะนี้ต้องพูดอะไร
อันนี้คือศาลพระพรหม
Everybody welcome ทำไมวันนี้เขาเงียบอ่ะ อ่ะก็นี่
นี่มีกิจกรรมตอนเช้าครับคุณปู่เลยมาแต่เช้าเลย ตอนนี้คือศาลพระพรหมเมื่อวานก็จะมีสองวันนะครับผมเห็น ทีมงานน้องๆมาจาก ประเทศไทยมารำนะฮะ อันนี้คือศาลพระพรหมนะครับ อ่านี่คือศาลพระพรหม ให้ดูโดยรอบนะครับ นี่คือดูภาคกลางวัน นะครับ กลางคืนก็จะอีกฟิลหนึ่งเลยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกโรงเลี้ยงโรงประกอบเลี้ยงนะ โทษนะเดี๋ยวผมไปดูนะ อ่าเป็นธงยี่กอฮงนะขี่ม้านะ นะครับเดี๋ยวผมพาไปชม ขึ้นข้างบนกัน พาขึ้นมาชมด้านบนนะครับ จุดสุดท้าย thank you นะครับก็ จะมี นะครับก็จะมีมูเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปชม เป็นหุ่นขี้ผึ้งเลยนะครับ หุ่นยี่กอฮงเลยนะครับ นะฮะนี่หุ่นที่ก็ทำจากประเทศไทยแล้วก็ เสร็จแล้วก็หิ้วมานะส่งมานะครับ ของยี่กอฮงเลยนะ ดูข้างบนบางทีพูดไปเขียนเป็นภาษาไทยอาจจะไม่ถนัดนะ คือให้คนมาเลเซียเขียนนะ แต่ก็ด้วยเจตนาดีครับ อันนี้คือข้างบน เวลาคนจะมากราบไหว้ยี่กอฮงก็จะมาข้างบนนี่ครับเป็นหลัก แต่วันนี้มีงานก็ทำให้ข้างล่างด้วยอะไรด้วยนะครับ นะครับ สวยงามครับสวยงามตรงนี้ อ่าเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้บ้างนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งครับ อ่าอีกมุมหนึ่ง ผมก็จะพาเรือไปสักครู่นะครับนี่เป็นชั้นด้านบนนะครับ ก็จะมี น้องๆทีมงานของที่ศาลเนี่ยครับก็ทำความสะอาดกันครับผมเห็นทำตั้งแต่เช้าแล้ว นะครับอันนี้ก็ อีกศาลเจ้าหนึ่งนะครับ ผู้คนที่มาเลเซียที่นี่มา สักการะมากราบไหว้กัน ผมเข้ามาสามวันนี่คนเยอะมากนะครับ คนเยอะเลยแล้วก็ผมเห็นก็จะเป็นคนรุ่นรุ่นหนุ่มสาว นะครับเนี่ย คุณปู่ขึ้นมาข้างบนแล้ววันนี้มีกิจกรรม นะ จาก ทายาทยี่กอฮงนะครับวันนี้ก็จะมีแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีพวก รูปหล่อ นะครับให้บูชากันด้วยนะครับมีรูปหล่อให้บูชามี มีเหรียญให้บูชากันนะครับ นะฮะ นี่ที่อยู่ที่มาเลเซียอยู่นะครับอยู่ที่มาเลเซีย นะข้างๆก็จะเป็นประวัตินะครับแต่จะเขียนเป็นสองภาษาก็คือเป็นภาษาอังกฤษ และเป็นภาษาจีนนะครับ อ่า นะครับก็นี่จะเป็นงานวัดของที่ วัดยี่เกาฮงมาเลเซียนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมีอะไรนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับ นะวันนี้จารย์แซ่บอินมาเลเซีย นะครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ